สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีทริปท่องเที่ยวกันที่ราชบุรี ซึ่งสถานที่แห่งนี้เราไปอ่านประวัติมาดูน่าสนใจมากเลย จึงทำให้เราอยากที่จะมาเที่ยวที่นี่กันค่ะ และนี่ก็คือบริเวณรอบๆที่พักของเราค่ะ มีต้นไม้ดอกไม้เต็มไปหมดเลย มองแล้วดูสดชื่นสบายตามากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในที่พักกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ บ้านพักหลังนี้จะเป็นบ้านพักชั้นเดียวหนึ่งเตียงคิงค่ะ ภายในห้องจะมีแอร์ ทีวี และก็โซฟาเป็นมุมนั่งมองชมวิวธรรมชาติภายนอกค่ะ มาค่ะ ตามไปดูห้องน้ำกันเลย ภายในห้องน้ำจะมีอ่างสไตล์อิตาลีคลาสสิก ข้างๆอ่างอาบน้ำจะมีกระจกยาวหนึ่งบาน และบริเวณหน้ากระจกจะมีไดร์เป่าผม แชมพู ครีมอาบน้ำ และก็โลชั่นทาผิว บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่อาบน้ำ มีฝักบัวใหญ่ด้านบน แล้วก็มีฝักบัวเล็กด้านล่างค่ะ ในนี้จะมีประวัติของโรงแรม และก็เมนูอาหารค่ะ หากเราอยากจะสั่งอาหารมาทานที่ห้อง ก็สามารถกดเบอร์โทรภายในได้เลย เดี๋ยวจะพาไปชมข้างบนดาดฟ้ากันค่ะ ตามมาเลย ข้างบนอากาศดีมากเลยค่ะ แอบไปเปลี่ยนชุดใหม่มาค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินเที่ยวรอบๆสระว่ายน้ำกัน มีเจ้าแมวเหมียวมาเดินเล่นเป็นเพื่อนด้วย สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้เราได้สั่งอาหารมาทานที่ดาดฟ้าส่วนตัวกันค่ะ โดยเมนูอาหารที่เราโทรสั่งจะมีค่าบริการจัดส่งเล็กน้อยค่ะ สำหรับมื้อเย็นของเราในวันนี้ pork chop พริกไทยดำ ยำทะเล ไก่เพรสโต้กับสลัด และนี่ก็คือไฮไลท์ของเราค่ะ พิซซ่ามาการิต้ากุ้งย่าง เป็นเมนูแนะนำของทางโรงแรมเลยค่ะ หิวไม่ไหวแล้ว ขอตัวไปทานมื้อเย็นก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ Good night ค่ะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ ไปค่ะ ไปทานอาหารเช้ากัน และนี่ก็คือห้องรับประทานอาหารเช้าค่ะ ชั้นสองเลยค่ะ บริเวณที่นั่งรับประทานอาหาร จะเห็นวิวธรรมชาติโดยรอบกันเลย ดูสดชื่นสบายตาจังเลยค่ะ ทานมื้อเช้าเสร็จก็มาเดินย่อยกันต่อเลย เราจะเดินไปสระว่ายน้ำกันอีกครั้งค่ะ บริเวณด้านบนของสระว่ายน้ำที่จะเห็นวิวธรรมชาติโดยรอบ เราจะเดินไปดูกันอีกครั้งค่ะ และบริเวณนี้เราเรียกว่าเขาวงกตค่ะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ามาถ่ายรูปกันมากๆเลย มองไปทางไหนก็เต็มไปด้วยสีเขียวของธรรมชาติ ดูสดชื่นสบายตามากๆเลยค่ะ เดินวนไปค่ะ วนไปรอบๆ เดินวนไปไม่ยอมออกสักที และนี่ก็คือจุดไฮไลท์ของเรา เป็นจุดชมวิวของที่นี่เลยค่ะ ที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ทั้งหมดของโรงแรม และมองเห็นหุบเขาอยู่ไกลๆรอบทิศ สวยงามมากเลยค่ะ โดยก่อนจะตัดสินใจมาที่นี่ เราแอบเข้าไปอ่านประวัติของโรงแรมมาค่ะ ลาทอสคานา ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านผาปก เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีภูมิทัศน์คล้ายกับ Tuscany เมืองชนบทของอิตาลีตอนกลางที่มีเนินเขา วิวเขา และต้นไม้ที่สวยงาม โดยลักษณะรีสอร์ทจะมีคาแรคเตอร์ภายนอกและภายในโดยจับเอาลักษณะเด่นของ Tuscany ที่น่าสนใจมาออกแบบใหม่ เป็นรีสอร์ทที่ซ่อนตัวอยู่เนินเขา ตกแต่งภายในเป็น Italian Country Style เน้นห้องน้ำและอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ บ้านพักทุกหลังถูกออกแบบให้มีความแตกต่างกัน ก่อนจะเช็คเอาท์กลับ ขอเดินถ่ายรูปไปรอบๆก่อนนะ